สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามาอยู่กันที่บ้านเขาดินใต้ครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพามาเยี่ยมชมครับ แม่วัวครับที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งวันนี้ครับ ผมพามาดูครับผม ซึ่งตัวนี้ครับเป็นสายพันธุ์เบลเยียมบลูครับ เป็นของคุณพ่อ หมออาจครับ แล้วก็ คุณลุงต้อได้นำมาเลี้ยงต่อครับผม วันนี้เลยผมจะพามาเยี่ยมชมครับ ว่า วัวที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ จะมีลักษณะ คล้ายกับ วัวของประเทศไทยไหมครับ ซึ่งส่วนน้อยครับที่ เราจะพบเห็นครับวัวสายพันธุ์นี้ครับ ส่วนน้อยมากๆครับ ในประเทศเราครับ ประเทศเราก็ นิยมแต่เลี้ยง วัวพื้นบ้านครับ น้อยนักครับที่จะเห็นวัวสายพันธุ์ที่นำเข้าจาก ต่างประเทศโดยตรงครับ นี่แหละครับ ตัวใหญ่มากๆครับ น้ำหนักนี่ถือว่า เป็นตันแน่นอนครับ ส่วนแม่วัวตัวนี้ครับได้ตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อยครับ ท้องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเดือนแล้วครับ โอ้โห เบลเยียมบลูครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ กินเยอะครับ กิน ไม่เลือกครับ เนื้อหนังถือว่า แน่นครับ หนังหนาครับ นี่ครับมาดูพันท้ายครับผม ดูครับ ลักษณะวัวตัวนี้ถือว่า สวยงามครับดูสีครับ สีเขาจะเหมือนโคนมครับจะคล้ายๆโคนมครับผม วันนี้ก็ ถือโอกาสได้ นำออกจากคอกครับมารับแสงแดดครับ อยู่ที่ตามทุ่งนาครับโดยลุงเตาะก็ได้เลี้ยงวัวครับ สองตัวครับนะครับ ตัวนั้นจะเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองของเราครับ ที่คนไทยนิยมเลี้ยงครับ ส่วนใหญ่ครับผม นี่เลยครับ ของดี ที่มีราคาสูงครับสำหรับตัวนี้ครับ ดูครับการกินหญ้าของเขา กินแบบไม่เลือกครับ กินหญ้าเก่งครับ แม่วัวตัวนี้ครับ บางทีเราก็ ไม่ช่างสังเกตเช่นเดียวกันครับ ว่าท้องไม่ท้องครับแต่ แม่วัวตัวนี้ครับท้องเป็นที่แน่นอนครับเพราะว่าเราสังเกตที่ว่า ท้องของเขาครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตดีๆก็ ลูกจะดิ้นได้เห็นชัดเจนดีครับ นี่นะครับเป็นวัวสายสายพันธุ์ที่ นำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงครับผม ของคุณพ่อ อาจครับกลมประโคนครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับ ที่บ้านเขาดินใต้ครับโดยมีคุณลุงเตาะครับ ที่เป็นคนดูแลครับและก็รับเลี้ยงครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ